ออกตามหาซึ่งกันและกัน เพื่อจะอยู่เคียงกันและกัน ต่างคนตั้งคำถามและหาคำตอบ เมื่อไรเราจะพบกัน
จากตรงนี้ไปไกลแสนไกล หรือต้องผ่านเวลาแสนนานกับชีวิตที่เหลือฉันรู้ว่าเราต้องได้มาอยู่คู่กัน
เธออยู่ไหน
และเธอคือใคร
เธออยู่ไหน
เฝ้ารอเธอมา
ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ
ต่างก็พร้อมจะไปด้วยกัน พร้อมจะออกเดินทางด้วยกัน
ฝากความฝันความหวังและหัวใจเราในมือของกันและกัน เธออยู่ไหน
และเธอคือใคร
เธออยู่ไหน
เฝ้ารอเธอมา
ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ
ฉันเชื่อมันเสมอที่เราเกิดมานั้นเพื่อตามหาใครสักคน คนคนหนึ่งที่เป็นเนื้อคู่เรา ต่อให้เราจะอยู่ไกลกันกี่ล้านไมล์ฉันเชื่อว่าสุดท้ายยังไงสักวันต้องเจอเขา เนิ่นนานเท่าไร ก็ไม่เคยกังวล
แล้วที่ฉันเฝ้าตามหาในที่สุดก็ได้พบว่าเธอนั้นมีจริง ใช่คนนี้คือเธอฉันมั่นใจ เชื่อว่าเธอคือคนที่เกิดมาเพื่อกันเต็มใจเชื่ออย่างนั้นก็ไม่รู้เพราะอะไร ดังมีบางอย่างดลใจ ข้างใน นี้
เธอเติมเต็มในหัวใจให้ทุกอย่างสมบูรณ์ในรักดูง่ายได้
รู้ไหม
จากวันนี้เธอคือครึ่งหนึ่งของชีวิตฉัน ฉันขอทำเพื่อเธอขอรักเพียงแต่เธอจนกว่าจะหมดลมหายใจ
ดาวบนฟ้าได้ยินไหม
ช่วยเป็นพยานให้เรา ขอให้ทุกๆอย่างเป็นใจความรักเราสุขสมหวังทุกๆเรื่องราวทั้งชีวิตที่มี วันนี้ให้เธอให้เธอ ฟ้าที่เคยดูมืดครึ้มในวันนี้กลับสดใสเมื่อได้มาเจอเธอ พอมีเธอเมฆหมอกก็สลายไป
อยากให้รู้ว่าฉันภูมิใจมากเหลือเกินเมื่อได้มีเธอเดินข้างกายคอยกุมมือกันไว้
คงไม่มีอะไรจะดีกว่านี้ เธอเติมเต็มในหัวใจให้ทุกอย่างสมบูรณ์ในรักดูง่ายได้รู้ไหม จากวันนี้เธอคือครึ่งหนึ่งของชีวิตฉัน ฉันขอทำเพื่อเธอขอรักเพียงแต่เธอจนกว่าจะหมดลมหายใจ
ดาวบนฟ้าได้ยินไหม
ช่วยเป็นพยานให้เรา ขอให้ทุกๆอย่างเป็นใจความรักเราสุขสมหวังทุกๆเรื่องราวทั้งชีวิตที่มี วันนี้ให้เธอ ให้เธอ ฉันขอทำเพื่อเธอขอรักเพียงแต่เธอจนกว่าจะหมดลมหายใจ
ดาวบนฟ้าได้ยินไหม
ช่วยเป็นพยานให้เรา ขอให้ทุกๆอย่างเป็นใจความรักเราสุขสมหวังทุกๆเรื่องราวทั้งชีวิตที่มี วันนี้ให้เธอ ให้เธอ
ขอขอบคุณพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชนะครับ ที่ ร่วมเป็นเกียรติกับ ในงาน สมรสแล้วก็ ตัวผมเองนี่ก็อยู่นครปฐมนะครับ ก็จังหวะว่า เด็กสองคนนี้มาเจอกันที่ งานที่โรงเรียน ก็เลยได้มามีพิธีวันนี้เกิดขึ้นซึ่งเป็นสองนครนะครับนครปฐมกับนครศรีธรรมราชและจะ เป็นอย่างนี้ตลอดไปและก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชและก็เพื่อนๆและญาติที่มาจากนครปฐมขอบคุณครับ
ก็เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีครับ แล้วก็ ผมก็ไปเจอในเฟซครับ แล้วก็เหมือนแบบเจอคนนี้ก็เลยชอบ ก็เลยติดต่อผ่าน เพื่อนอะไรเงี้ยครับ
ติดต่อผ่านทางเพื่อนเพื่อนมาไหม
ก็ได้คุยมาเรื่อยๆครับ
เพื่อนมาไหมครับวันนี้
เพื่อนคนนั้นไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มาเนาะโอ้ต้องขอบคุณเพื่อนคนนั้นนะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ก็กลายเป็นคู่ชีวิตของเรานะประทับใจอะไรในตัวน้องแจนคะ
ครับผม ก็ ประทับใจในหลายๆเรื่องนะครับก็คือเขาสามารถแบบดูแลเราได้ take care เราได้ครับ โดยที่เราแบบไม่ต้องทำอะไร
อ่ะขยายความ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร
ในส่วนที่เรา ในส่วนที่เราทำไม่ได้มองข้ามไปอะไรเงี้ยครับ
ในส่วนที่เราทำไม่ได้ก็มองข้ามไปแล้วว่า
ครับผม
อยู่กันได้ก็คือมองในแง่ดี
ครับ
ส่วนที่เรียกว่าอาจจะเป็นข้อที่ว่าอาจจะไม่สมบูรณ์เราก็สามารถปรับตัวเข้ากันได้เรามองข้ามไปได้นะคะ
ใช่
น่ารักมากๆเลยน้องแจนนะคะน้องแจนประทับใจอะไรตัวน้องซีตอนที่ผู้ชายคนนี้เห็นใน Facebook แล้วก็ทักทายเรามาครั้งแรกเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ตอนแรกก็ยังไม่ชอบเพราะว่าไม่ใช่สเปคเลย
โอ้ไม่ใช่สเปคเลย
แต่พอได้รู้จักในฐานะเพื่อนศึกษาไปก็รู้สึกว่าเขามีดีในตัวเขาเยอะมาก ค่ะ
เรียกว่ามีดีเนาะมีดีตอนแรกนึกว่าไม่ใช่ก็ค่อนข้างใช่แล้วล่ะ
ใช่
อะไรบ้างที่ใช่ในตัวน้องซีสำหรับเรา
โดย ส่วนตัวเราสองคนก็จะอารมณ์ร้อนกันทั้งคู่แต่พอมาเจอคนนี้เขาจะเย็นกว่าแจน แจนก็ประทับใจในตัวเขาค่ะ
ประทับใจที่อารมณ์ดีใจเย็นนะคะอยู่ใกล้แล้วสบายใจไหมคะ
ค่ะสบายใจ
เอาสบายใจแน่นอนนะไม่งั้นวันนี้เราทั้งคู่ไม่จูงมือเข้ามาสู่ประตูวิวาห์เนาะ
ค่ะ
เรียกว่านี่คือความรักนะคะ5 ปีไหมคะ
5 ปีกว่าย่าง6 ปีค่ะ
5 ปีกว่า6 ปีถือว่าเป็นระยะทางที่ยาวนานพอสมควรที่จะได้ศึกษานิสัยใจคอกันนะคะพี่จูก็เชื่อแน่เหลือเกินว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราได้พิสูจน์อะไรที่ผ่านมามากมายนะคะจนทำให้เกิดความเข้าใจและเชื่อแน่เหลือเกินค่ะว่าวันนี้นะคะจะเป็นความรักที่งดงามและก็จะเป็นสถาบันครอบครัวที่แข็งแรงที่สุดอีกครอบครัวหนึ่งของสังคมเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่รวมถึงทุกๆคนที่จะส่งมอบกำลังใจทั้งคู่เหมือนกันค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งคู่อีกครั้งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอโชคดี ที่เธอได้มีคนอย่างฉัน ให้เธอทุกอย่างอย่างที่ไม่เคยจะมีใครที่ไหน จะทุ่มเทให้ได้ยิ่งใหญ่เท่าฉัน oh แค่บอกให้เธอได้เห็นได้ลองเข้าใจให้รู้ว่าเป็นยังไงถ้าเธอต้องเสียฉันไป oh, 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 oh.
ที่จริงไม่อยากจะพูดเท่าไหร ว่าเธอควรขอบใจฉัน ที่ยังเฝ้าทนอยู่เพื่อเธอมาก็ยังไม่ไปไหน แม้มีคนที่ดีกว่าเธอตั้งมากมายโอ้ โอ้ คนที่สวยที่ใจ นี้ใช่ว่าจะเจอได้ทุกวัน
หากเธอยังไม่เข้าใจเกิดฉันเปลี่ยนไปยังไงก็ขออย่ามาโทษกัน ในโลกนี้ ยังจะมีใครดีกว่าฉัน คนที่คอยบอกว่ารักเธอมากเท่าไร
ฉันก็รักเธอยิ่งกว่าใคร
แต่ฉันรักเธอจนหมดใจ จะบอกว่าในโลกนี้ ยังจะมีใครดีกว่าไหม ไม่ต้องคอยไปเฝ้ามองที่ใครต่อไป
ไม่ต้องมองให้มันเหนื่อยใจ
ถึงว่าเธอจะไปตามหาเท่าไร ก็ไม่เจอ
น้องแอนเป็นไงบ้างคะมีแฟนหรือยังคะ
ค่ะมีแล้วค่ะ
โอ้โหมีแล้วด้วยงั้นอาจจะมีใกล้ๆข่าวดีเร็วๆนี้แน่นอนใช่ไหมคะ
หวังว่าเป็นอย่างนั้นค่ะ
โอ้ สุดยอดเลยค่ะก็ขอให้ได้รับข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะขอให้น้องแอนนะครับ เรียกว่าอวยพรเพื่อนของเรานิดนึงค่ะ
ก็คือเห็นพี่แจนมาตั้งแต่เด็กๆเนาะเรียกพี่กันมารู้จักกันตั้งแต่ป.1 พอรู้ว่ามีคนคนหนึ่งสามารถมาดูแลพี่เจนได้ก็ดีใจต่อจากนี้ไปก็ขอให้พี่แจนกับชีครองรักกันไปอย่างนานๆมีความสุขมีลูกมีหลานให้พวกเราเลี้ยงกันไวๆนะคะ
น่ารักมากๆค่ะ
ผมในฐานะเจ้าบ่าวนะครับขอบคุณทั้งคุณพ่อประมงแล้วก็คุณแม่จำเนียรขุนสุขนะครับ แล้วก็คุณพ่อชาลีคุณแม่รุ่งระวีนะครับ งานในวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดสองครอบครัวนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณอีกคนนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้าสาวครับงานในวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับถ้าไม่มีเธอครับ
ในส่วนของแจนหรือว่าเจ้าสาวเองนะคะก็ขอขอบคุณ สองครอบครัวเหมือนกันที่ทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นแล้วก็ขอบคุณเจ้าบ่าวที่มั่นคงในความรักทำให้มีงานวันนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้มีเกียรติทุกคนที่มาร่วมแสดงความยินดีกับเราทั้งสองครอบครัวนะคะหากผิดพลาดส่วนไหนไปก็ขออภัยณที่ นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
หากเธอยังไม่เข้าใจเกิดฉันเปลี่ยนไปยังไงก็ขออย่ามาโทษกัน ในโลกนี้ ยังจะมีใครดีกว่าฉัน คนที่คอยบอกว่ารักเธอมากเท่าไร
ฉันก็รักเธอยิ่งกว่าใคร
แต่ฉันรักเธอจนหมดใจจะบอกว่าในโลกนี้ ยังจะมีใครดีกว่าไหม ไม่ต้องคอยไปเฝ้ามองที่ใครต่อไป